สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมนักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญสิบบาทรุ่นเก่า พระเศียรเล็กและรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่เก้าเหรียญที่ทางช่องของเราเก็บ ปีพศนี้ปีพศที่เราเก็บเป็นปีพศที่ ในวงการเหรียญเขานิยมกัน นิยมเก็บนิยมซื้อขาย นิยมแบ่งปัน นะครับ ก็มีกระแส พอสมควรเกี่ยวกับความนิยมเกี่ยวกับการซื้อขาย หลายช่องหลายนักสะสมหลายท่าน นะครับ วิเคราะห์กัน แต่ที่ ยังไม่เป็นที่ ฮือฮาเท่าไหร่ ก็คือในส่วนของราคา ราคายังถูกอยู่ถ้าผ่านการใช้ ถ้า ไม่ผ่านการใช้ หรือว่า ยู เอ็น ซี อันนี้ จะมีราคาหน่อย นะครับ เหรียญที่มีความนิยม ยู เอ็น ซี ก็คงจะ มีน้อยแล้วล่ะ นะครับ หรืออาจจะไม่มีเลยก็เป็นได้ เนื่องจากว่า กองกษาปณ์เอง ผู้ที่ทำงานในกองกษาปณ์ ก็คงจะ แลกไปเก็บเหมือนกัน แล้วก็ นักสะสม หลายท่าน ก็แลกไปเก็บเหมือนกัน นะครับ ส่วนที่ มี ในการหมุนเวียน ก็จะเป็นการ เป็นการหลุด ออกมาจาก คนที่ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญ ที่ผลิตน้อยเป็นเหรียญที่ในวงการเขานิยม นะครับก็ หมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็แลกเหรียญมาคัด ก็พบเจอ ก็เก็บ นะครับ เก็บหลายเดือนตั้งแต่ต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่มานำมารีวิวนี่แหละนะครับ ส่วนชุด ที่เก็บเมื่อก่อน ก็แบ่งปันไปหมดแล้ว นะครับ ชุดนี้จะไม่แบ่งปันง่าย จะเก็บให้ถึงร้อย หมายถึงแต่ละพศนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เหรียญที่จะให้ดู จะให้ เอฟ ซี ดูต่อไปนี้ก็คือ เอ่อ สามเหรียญนี้สามปีพศ ราคาซื้อขายที่เขานิยมในวงการ ราคาเดียวกัน นะครับ ก็มาดูนะครับพศแรก พศแรกจะเป็น ปีพศ สองพันห้าร้อย จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่นะครับ จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ผลิตน้อยนะครับไม่ถึงสองล้าน นักสะสมก็เลย เก็บ นะครับ หลายท่าน ก็ซื้อไปเก็บหลายท่านก็ซื้อมาขายไป นะครับ ส่วน นักสะสม รุ่นใหม่ๆ ก็ พบเจอ หา หาเก็บก็ แบ่งปัน นะครับ นี่คือปีพศแรก ปีพศที่สองเหรียญที่สองก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไม่ถึงสองล้านเหมือนกัน นะครับ เป็นเหรียญที่ มีความนิยม ราคาซื้อขายก็ อยู่ ในราคาเดียวกัน นะครับ ทางช่องเราก็ขายเป็นประจำนะครับส่วนเหรียญที่อยู่ใน คลิปนี้นะครับ นี่ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถ้าไม่ไม่สวยจะไม่ชัด นะครับ ก็ต้องใช้กล้อง นะครับ นี่ก็คือเหรียญที่ นักสะสมเขานิยมนะครับ สามปีพศนี้ราคาซื้อขายก็ ถ้าผ่านการใช้ สามสิบบาทถึงห้าสิบบาท ถ้า ยู เอ็น ซี หรือว่าใหม่นะครับจะหลักร้อย นะครับ ก็ มาไลฟ์ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ